แซ่บกว่าเก่าเด้อเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็แซ่บมื้อนี้ก็แซ่บ อืม ถ่ายปั๊บก็เฮาปั๊บแล้วนะหมาก็ได้ อืม
เด้อพี่น้องมากินข้าวกับเขยเทวดาตำส้ม ส้มตำ ไปเชียร์กีฬามาเมื่อย
ส้มตำปีกไก่กินกับบักแตงกวา กินกับมาม่า บ่แซ่บปานใดมั้งมื้อนี้
เห็นมีมือมาสิเมียมือเมียเด้อ
ปลาร้าบ่นัว ปลาร้าบ่นัว ปลาร้าบ่นัวปานใด
อืม
หึ
แซ่บแท้
บ่ปานใด
แต่ก็นายก็ขายบ้าน
มา นี่ที่เด็ด ที่เด็ดของแท้ อืมเอาไปฉีกที่หลังเอาไปฉีกที่หลังน่ะ จังเขากินเถอะเว้ย ให้คนกินก่อน เออหมาก็ได้
แซ่บบ่
อืม อืม
ไม่มานะ ยังไม่ผักเนาะ อืม
นี่ออมกบแต่มื้อเช้าเนี่ย
ผมกบยั่วๆ
อืม
ไปกินตำส้มกับเขยเทวดาท่าจะบ้องเด้อ
อืม ปีกไก่จะทำ อืมหมาก็พ่อหมาพี่น้องเอ้ย นัวบ่
น้อยอยู่ อืมบักกอกแซงเดี๋ยว
อืม กูดอกกูดอก อืม อืม อืม
โอ้ยคนหัวว่าไปอาทิตย์เดียว เข้าจาก
หมาก็พ่อหมาเว้ย